สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีชุดเซตมาแบ่งปันอีกแล้วนะคะ เป็น อี พี ที่สิบสามนะคะ อี พี ที่สิบสาม หนึ่งเซตจะมีหกกระถางนะคะ ราคา สี่ร้อย รวมส่งทั้งแบบโอนและแบบปลายทางนะคะ จะส่งแบบไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ ก่อนรับชมคลิป ปูฝากลุงป้าน้าอาช่วยกดไลค์คลิปให้ปูด้วยนะคะเพื่อเปิดการมองเห็นและแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะคะ มาดูเซตที่หนึ่งกันนะคะ เซตที่หนึ่ง กระถางที่หนึ่งจะเป็นทวาทศมาศนะคะ ทวาทศมาศไม้กัดสีนะคะ ไม้แยกหน่อนะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ ทวาทศมาศ กระถางที่สองเป็นจังหวัดนราธิวาสนะคะ จังหวัดนราธิวาส มีลูกติดนะคะ นี่นะคะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ เอาไปอัพกระถางได้แล้วนะคะ กระถางที่สามจะเป็นเทพดารานะคะ เทพดาราไม้แยกหน่อเนาะ กัดสีสวยแล้วนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ กระถางที่สามนะคะ เทพดารา กระถางที่สี่ แม่จะเป็น เจ้าปอแก้ว พ่อเป็นราชาวดีนะคะ จะเป็นด่างเปรอะมาแบบนี้นะคะ อยู่ในกระถางสามนะคะ เอาไปเปลี่ยนกระถางนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สี่ ต่อไปเป็นกระถางที่ห้านะคะ แม่เป็นสิงหานคร พ่อเป็นทับทิมทองนะคะ จะมีติดด่างมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ กระถางที่ห้านะคะ ต่อไปกระถางที่หก แม่เป็นลูกไม้แดงใบหนา พ่อเป็นศิลาเพชรนะคะ จะเป็นสี สีแดง แดงอมเขียวแบบนี้เนาะ ติดด่างมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อยู่ในกระถางสามนิ้วนะคะ เอาไปอัพขึ้นกระถางห้าได้แล้วนะคะนี่นะคะ กระถางที่หก
สองนะคะเซตที่หนึ่ง
เซตที่สอง กระถางที่หนึ่งจะเป็นหนุ่มเมืองกรุงนะคะ หนุ่มเมืองกรุงด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นไม้แยกหน่อเนาะ กระถางที่หนึ่งนะคะ หนุ่มเมืองกรุง กระถางที่สองเป็นสยามเพร์ลนะคะ สยามเพร์ลไม้ใบกลมด่างอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บนะคะ สยามเพร์ลนะคะ กระถางที่สามเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ เศรษฐีสุพรรณ นี่นะคะ กัดสีสวยแล้วนะคะ เศรษฐีสุพรรณไซส์ประมาณนี้นะคะ กระถางที่สี่จะเป็นดาวเหนือพ่อเพชรพลอยไพลินนะคะ จะเป็นสีชมพูเป็นด่างเปรอะแบบนี้นะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ เขาจะเป็นไม้ทรงเตี้ยเนาะ นี่นะคะ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าแม่จะเป็นเพชรสุวรรณโชติพ่อเป็นทับทิมทองนะคะจะมี สามสี่ต้น ในกระถางนะคะเอาไปแยกนะคะเป็นด่างเปรอะเนาะกระถางที่ห้านะคะ ต่อไปกระถางที่หกนะคะ แม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ จุด ข้างในจะเป็นสีชมพูนะคะไซส์ประมาณนี้เนาะ เซตที่สองนะคะเซตที่สอง เซตต่อไปเป็นเซตที่สามนะคะเซตที่สามกระถางที่หนึ่งเป็น เจ้าเวียงพิงนะคะเจ้าเวียงพิงเนาะบอนด่างอีกหนึ่งตัวนะคะที่น่าเก็บเนาะกระถางที่หนึ่งนะคะเจ้าเวียงพิง กระถางที่สองเป็นทวาทศมาศนะคะทวาทศมาศไม้แยกหน่อนะคะ นี่นะคะ ทวาทศมาศนะคะ กระถางที่สามจะเป็นทองประกายแสดนะคะทองประกายแสดนะคะ นี่นะคะไซส์ประมาณนี้เนาะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ กระถางที่สี่ แม่จะเป็นทับทิมทองพ่อเป็นสาวนครชัยศรีกับเจ้าปอแก้วนะคะ นี่นะคะไซส์ใหญ่แล้วเนาะ สวยมากนะคะหน้าเขานะ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้า แม่จะเป็นเจ้าปอแก้วพ่อเป็นราชาวดีนะคะ เป็นด่างเปอะสีชมพูแบบนี้นะคะ ใบกลมนะคะนี่นะคะ กระถางที่ห้า ต่อไปกระถางที่หกแม่เป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะจะเป็นด่างเปิดมาแบบนี้เนาะสีชมพูนะคะ นี่นะคะเวลาโดนแดดนะคะสวยมาก กระถางที่หกนะคะ เซตที่สามนะคะเซตที่สาม ต่อไปเป็นเซตที่สี่นะคะเซตที่สี่กระถางที่หนึ่งจะเป็นงามวงวานนะคะ งามวงวานไม้ด่างใบกลมอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเป็นอุ้มทองนะคะอุ้มทอง ไซส์ประมาณนี้นะคะอุ้มทองนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สามเป็นชมพูทวีปนะคะชมพูทวีป ป้ายทุกใบนะคะชมพูทวีป นี่นะคะ กระถางที่สี่เป็น แม่เป็นลูกไม้ชมพูพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ จะเป็นสีชมพูอ่อนแบบนี้นะคะ นี่นะคะไซส์ใหญ่แล้วเนาะ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าแม่เป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะจะเป็นด่างเปิดมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะใบใหม่เนาะ สีออกโทนชมพูแดงนะคะ อยู่ในกระถางสามนิ้วนะคะเอาไปเปลี่ยนกระถางเนาะ ต้นที่หกแม่จะเป็นทับทิมทองพ่อเป็นสาวนครชัยศรีกับเจ้าปอแก้วนะคะ หน้าหวานด่างเปรอะมาแบบนี้นะคะ มีสองต้นในกระถางเนาะ นี่นะคะ เซตที่สี่นะคะเซตที่สี่ ต่อไปเป็นเซตที่ห้านะคะเซตที่ห้ากระถางที่หนึ่งเป็นซับพูนผลนะคะ ซับพูนผลลุ้นเนาะนี่นะคะ โตมาอาจจะติดด่างมานะคะกระถางที่หนึ่งซับพูนผลนะคะ กระถางที่สองเป็น แพนด้าแดงด่างนะคะ ไม้ใบกลมด่างอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บนะคะแพนด้าแดงด่างเนาะ นี่นะคะ กระถางที่สามเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะมีสองต้นในกระถางนะคะเอาไปไล่แดดก็ จะเป็นสีชมพูนะคะ นี่นะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่แม่จะเป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ โดนแดดก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ นี่นะคะกระถางที่สี่ กระถางที่ห้า แม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะจะเป็นด่างเปรอะมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ ต่อไปเป็นกระถางที่หกจะเป็นลูกเจ้าปอแก้วนะคะ ไม้ผสมฝักกันเองเนาะลูกเจ้าปอแก้วนะคะ เซตที่ห้านะคะเซตที่ห้า ต่อไปเป็นเซตที่หกนะคะเซตที่หก กระถางที่หนึ่งจะเป็นชายชนนะคะชายชนป้ายสวยๆป้ายทุกใบแบบนี้นะคะ นี่นะคะชายชนนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเป็นสีกาญจนานะคะสีกาญจนาภิเษกมีสองต้นในกระถางนะคะ สีกาญจนานะคะ กระถางที่สามเป็นสยามเพร์ลนะคะสยามเพร์ล ไม้ใบกลมด่างอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บเนาะสยามเพร์ลนะคะ กระถางที่สี่ แม่จะเป็นลูกไม้ด่าง พ่อเป็นศิลาเพชรนะคะจะเป็นด่างเปรอะมาแบบนี้เนาะ มีสองต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าแม่เป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะจะเป็นสีชมพูนะคะถ้าโดนแดดก็จะสวยสว่างแบบนี้นะคะ กระถางที่ห้า กระถางที่หกแม่เป็นสิงหนครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ นี่นะคะไซส์ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ เซตที่หกนะคะเซตที่หกเซตละสี่ร้อยบาทรวมส่งนะคะ ก่อนจะไปเซตต่อไปนะคะปูก็มีเซตพิเศษนะคะเป็นลูกไม้เมล็ดเนาะเซตพิเศษนะคะหนึ่งเซตจะมีสองกระถางเนาะปูให้ที่ สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ เซตพิเศษนะคะมาดูเซตพิเศษที่หนึ่งนะคะกระถางที่หนึ่งแม่เป็นเศรษฐีเงินล้านพ่อเป็นโชคมงคลนะคะ อยู่ในกระถาง หกนิ้วนะคะ นี่นะคะสีชมพูกระดูกขาวนะคะเอาไปลุ้นฟอร์มอีกนะคะนี่นะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองแม่เป็นเพชรราชาพ่อเป็นสุดรักนะคะ นี่นะคะจะเป็นด่างเปรอะมีมีลูกติดนะคะ นี่นะคะอยู่ในกระถาง อันนี้น่าจะห้านิ้วเนาะ นี่นะคะ ต้นใหญ่สวยมากล้นแล้วเอาไปขึ้นกระถางแปดได้แล้วนะคะทั้งสองเนาะ เซตพิเศษที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นเซตพิเศษที่สองนะคะ กระถางที่หนึ่ง แม่จะเป็นธาตุบางแก้วพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ นี่นะคะ ล้นนะคะเอาอยู่ในกระถางหกเนาะเอาไปขึ้นกระถางแปดได้แล้วนะคะ สีชมพูหวานๆนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองแม่เป็นเศรษฐีเงินล้านพ่อเป็นโชคมงคลนะคะจะเป็นสีแดงใบกลมเนาะกระดูก กระดูกก็จะมีทั้งกระดูกขาวนะคะ โตเต็มที่อาจจะเป็นกระดูกดำเนาะจะเป็นด่างเปรอะแบบนี้นะคะติดมาเนาะ กระถางที่สองนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วเนาะ เซตพิเศษเซตที่สองนะคะ เซตละสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ มาเซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ด เจ็ดถึงสิบจะเซตละสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ หนึ่งถึงหกจะเป็นสี่ร้อยรวมส่งเนาะ เจ็ดถึงสิบจะเป็นสี่ร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะแต่ว่าจะมี หนึ่งเซตจะมีสี่กระถางนะคะเจ็ดถึงสิบเนาะมาดูเซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ดจะเป็นชมพูทวีปนะคะไซส์ตั้งแม่เนาะเป็นไม้แยกหน่อนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ นี่นะคะป้ายสวย ป้ายสวยมากนะคะ หลอดใหม่มาก็ป้ายนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นสมใจปองนะคะสมใจปองนะคะ นี่นะคะไซส์ประมาณนี้เนาะสมใจปอง กระถางที่สามจะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะผ่าจากแม่เหลืองทองเนาะ ศิลาหุ้มทองนะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นลูกไม้แม่เป็นเพชรแม่เป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ นี่นะคะจะเป็นด่างเปรอะแบบนี้เนาะ กระถางที่สี่เซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ด ต่อไปเป็นเซตที่แปดนะคะเซตที่แปดกระถางที่หนึ่งก็เป็นชมพูทวีปนะคะอยู่ในกระถางห้าเนาะไม้แยกหน่อนะคะป้ายสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเป็นราตรีประดับดาวนะคะมีสองต้นในกระถางเนาะราตรีประดับดาวนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นบอนกาบนะคะ บอนกาบ บางอันก็กาบหลุดเนาะนี่นะคะบอนกาบแดงเนาะ กระถางที่สามนะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นสีกาญจนาภิเษกนะคะ สีกาญจนาภิเษกนะคะ กระถางที่สี่นะคะ เซตที่แปดนะคะ เซตที่แปด ต่อไปเป็นเซตที่เก้านะคะ เซตที่เก้า กระถางที่หนึ่งจะเป็น เรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ น่าจะมีหัวเนาะ กระถางที่หนึ่งนะคะ เรียกทรัพย์ อยู่ในกระถางหกนะคะ กระถางที่สองจะเป็นเพชรภูพานนะคะ เพชรภูพาน โตเต็มที่จะกัดเป็นสีชมพูสวยนะคะ เพชรภูพานนะคะ กระถางที่สามจะเป็นลูกไม้นะคะ แม่เป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ ไซส์ประมาณนี้เนาะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่ แม่เป็นเศรษฐีเงินล้านพ่อเป็นโชคมงคลนะคะ แต่อยู่ในกระถางสามนิ้วนะคะ นี่นะคะ เอาไปเปลี่ยนเนาะ กระถางที่สี่ เซต ที่เก้านะคะ เซตที่เก้า ต่อไปเป็นเซตที่สิบนะคะ เซตที่สิบ กระถางที่หนึ่งจะเป็นทวาทศมาศนะคะ ทวาทศมาศอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ นี่เป็นต้นพี่นะคะ นี่นะคะ เขาจะเริ่มกัดสีเนาะ ถ้าโตเต็มที่ จะเป็นสีชมพูนะคะ นี่นะคะ เป็นไม้แยกหน่อเนาะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเป็นนางรากสดนะคะ นางรากสดนะคะ นางรากสดเทวีนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามเป็นสยามนฤมิตลุ้นนะคะ ผ่าจากแม่ด่างเนาะ สยามนฤมิตลุ้นนะคะ กระถางที่สาม ต่อไปเป็นกระถางที่สี่นะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วเนาะ จะเป็นลูกไม้นะคะ พ่อแม่เป็นเพชรราชา พ่อเป็นสุดรักนะคะ นี่นะคะ มีสองต้นในกระถางเนาะ นี่นะคะ จะเป็นด่างเปรอะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ กระถางที่สี่นะคะ คุ้มมากนะคะ เซตที่สิบนะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตมาแบ่งสิบเซตนะคะ ฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ